แข็งบนยอดหญ้าหรือเรียกว่าแม่คะนิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบนยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ต่อเนื่องนะฮะอุณหภูมิเช้านี้ครับวัดได้ สี่ องศาเซลเซียสครับ นี่เลยฮะคุณผู้ชมครับสภาพอากาศบนยอดดอยอินทนนท์ครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เช้าวันนี้ครับบริเวณยอดดอยครับมีอุณหภูมิอยู่ที่ สี่ องศาเซลเซียสครับเกิดน้ำค้างแข็งบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ครับบริเวณสวนสนามหญ้าหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับเป็นวันที่ห้าของเดือนแล้วนะ
ค่ะ
อ่าอุ้ยสวยมากเลย
อืม ค่ะ
นะฮะมีลักษณะเป็นหยดน้ำค้างนะครับเกาะบนยอดหญ้าคล้ายน้ำแข็งใส นะฮะนักท่องเที่ยวต่างดีใจและก็ไม่ผิดหวังนะครับในการมาชมน้ำค้างแข็งหรือที่เรียกว่าแม่คะนิ้งต่างหยิบกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนำไปอวดนะฮะบนโซเชียลสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มาให้แหมมีความอยากอยากจะมาเที่ยวบ้าง
อืม ใช่ ต้องมาแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องของน้ำค้างแข็งบนยอดดอยอินทนนท์เนี่ยมีต่อเนื่องมาถึง
<laughs> ครับอืม
ห้า วันแล้วนะคะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยตอนนี้อยู่แค่ที่
ครับ
สี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะ
ครับ
ขณะที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง อุณหภูมิอยู่ที่ สี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันค่ะ นักท่องเที่ยวที่มานอนค้างแรมพากันตื่นแต่เช้า
อืม
เพื่อที่จะไปชมแสงพระอาทิตย์แรกของวันใหม่ ก็ไม่ผิดหวังเช่นเดียวกันนะคะ พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้ากลางทะเลหมอกสาดแสงสีทองสวยงาม ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น